ข้อยไปก่อนเด้อ
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนะ
ไปกับป้าย่าถิ่ม
คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมั่ง
ข้อยบ่ปะถิ้มดอก
อิพ่ออิแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง
ข้อยสิไปกรุงเทพ
เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตา
ข้อยสิไปหาเงินมาให้เจ้า เจ้าท่าข้อยอยู่นี่ล่ะ
ย
ไปแล้วก็ป้ากูถิ่มไว้
เพิ่นเว้าสู่ฟัง
บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงกู
ว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย
เบิ่งเจ้าของดีดีรักษาสุขภาพดีดีเด้อ
มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ
ข้อยก็บ่อยากไปดอก มันทุกข์มันยาก เรือนชานก็บ่มี
แข่งขันงานใหญ่
อิหยัง
ทุกอย่างก็พออยู่
ดิ้นรนแทบตาย
ไป
พอกิน
ใน
หาเงินหา
อยู่
แต่ละวัน
ทอง
ให้คืนเมือมาบ้านเฮา
อดเอาสงกรานต์ข้อยก็มาหาคือเก่า
มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของท่าลูกหลา
สงบานกันก็บ่มาหากูดอก
น มี โอกาสกะ
ว่า
มาหาคือ
วาง
มาอยู่นี่
เก่า
แน่เด้อการงาน
กูได้ไป
คิดฮอดผู้ของทางอยู่บ้านบ้านนาเฮา
อันใดเป็นอันใดคืออยากไป
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนะ
ให้ข้อยมีโชคมีลาภเด้อยายเด้อ
คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมั่ง อิพ่ออิแม่เพิ่นพาเฮ็ดพา
ให้ได้หลายๆอย่าให้อยู่ทุกข์อยู่ยากอยู่นี่ดอก
สร้า ง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย
ไปนี่จากกูโลด
เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง
เดี๋ยวข้อยก็มาดอก
อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย
เซายา
มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายใน
ไปก่อนเด้อ
ไปซั่นตั่ว
แต่ละวัน